สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไปตั้งแต่มีตัวเล็กเข้ามา จากเดิมที่เราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็มีเขาอยู่ในบางจังหวะช่วงชีวิตเราเป็นความสัมพันธ์ที่ดีงามมาก จนกระทั่งวันหนึ่งมีตัวเล็กมีภาระใหม่เข้ามาในชีวิตแล้วเราก็แบบยุ่งเหยิงเวลาของเราก็น้อยลงอยู่แล้วเรามีความแบบจักลิ้งระหว่างชีวิตเรากับชีวิตลูกชีวิตงานสุขภาพออกกำลังกายทำอาหารแบบวุ่นวายจนแบบเออเห็นหน้าสามีเขาเบื่อแล้วอะไรเงี้ยหรือแบบสามีทำงานมาก็เหนื่อยกลับบ้านเออก็ช่วยเลี้ยงลูกอีกคือช่วงเวลาที่เรามีให้กันมันน้อยลงความเข้าอกเข้าใจความสวีทความรักความโรแมนติกความสุขในชีวิตคู่มันเปลี่ยนไปหรือมันหายไปเลยคือเราไม่ได้รู้สึกว่าเรารักกันแบบสามีภรรยามานานมากแล้ว ความสัมพันธ์ตอนนี้ที่มันเป็นอยู่เราก็เหลือแค่พ่อแม่ลูกอ่ะแกเป็นพ่อฉันเป็นแม่เป็นความสัมพันธ์แบบพ่อแม่ลูกมีความอีลุงตุงงังกันไปในอีกแบบนึงบางคู่อาจจะสุขบางคู่อาจจะทุกข์เนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่เป็นความมืดมนของชีวิตพ่อแม่ลูกที่เราขาดความสุขขาดความรักแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความรักของเรามันกลายเป็นแบบนี้ไปได้แล้วเราไม่มีความสุขเราอยากที่จะฟื้นฟูเยียวยาอยากที่จะเมิร์จมันเข้ามาให้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างเป็นธรรมชาติหรือว่าคุณอาจจะโอเคมีความรักพ่อแม่ลูกที่มีความสุขในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็คิดถึงความรักความสัมพันธ์ในแบบสามีภรรยาคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงช่วงเวลาที่เราเคยมีกันอยากที่จะกลับไปอยู่ในโมเมนต์นั้นอีกครั้งนะคะทาร่ามีข่าวดีมาฝากคือตอนนี้ทาร่าจัดเวิร์กช็อปฟรีสั้นๆนะคะหนึ่งชั่วโมงในหัวข้อความรักหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ในฝันแน่นอนว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีมันแล้วแหละแต่ถ้าตอนนี้เราทำมันหายไปเวิร์กช็อปสั้นๆหนึ่งชั่วโมงของทาร่าเนี่ยก็จะพาทุกคนกลับไปเข้าใจความรักกลับไปเริ่ม basic หนึ่งศูนย์หนึ่งกันใหม่ใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วอยากจะกลับไปเริ่มต้นหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกครั้งนะคะทักทาร่ามาได้ที่ ไลน์ แอท Tara Thow แล้วเจอกันค่ะ